เดี๋ยววันนี้เขาถ่ายให้ก็ได้
โฟกัสไม่ได้ เออแต่แสงสวยนะ ขนาดกล้องโทรศัพท์ยังสวยเลยอ่ะ
ต้องฝั่งนี้นะ ฝั่งมืดๆนะ
อ้าวทำไมฝั่งนี้สวยอ่ะไม่มืดนะ
ก็ตรงนั้นมีแดด
ต้องพี่ปองอ่ะ
น่ารักอะ
เพิ่งรู้เหรอ
คิดถึงอะ
พี่อ๋อยเอาเสื้อใส่รีบเอานะ เดี๋ยวต้องรีบตามไปนะ
ไม่รู้
เอารีบใส่เอาไป
ไม่ได้ข้างหน้าเลย
พี่อ๋อยเห็นรูปพี่ดากับไบร์ทแล้วจะ
เออเห็นแล้ว
พี่ไก่กรี๊ดเลยอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ปอนี่มันนิสัย
ไม่ก็กล้องนั้นใช่ไหมใช้กล้องข้างหน้าใช่ไหมในรถใช่ไหม
ใช้กล้องใหญ่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้กล้องเอเป็นคนถ่าย
ใช้กล้องใหญ่ไง ใช้กล้องใหญ่ไง
เอเป็นคนถ่าย
ไป ไป
ไบร์ททำตาโตๆแบบเมื่อกี้ดิ
เรียก
แบบที่ทำใส่กล้องพี่ดา ตอนที่พี่
ไว้จำไม่ได้หรอก
ตอนที่
จำไม่ได
ไม่ต้องทำห้น้าน่ารักนะ
พี่ดาอายุ 47ทำตัวเป็น4
โทรศัพท์ไม่อยู่ไหนอ่ะ
4 14อ่ะไบร์ททำหน้า
ไม่ใช่
เออนั่นแหละ
ไม่ถ่ายคู่เหรอกล้องเดี่ยวไม่ใช่เหรอกล้องเดี่ยวไม่ใช่เหรอ
เออเดี๋ยวส่งให้ดูน่ารัก น่ารักจะตายไป
เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเอาด้วยเดี๋ยวเอาหน้านั้นด้วย
จะลบรูปมันทิ้งเลย
แล้ว
เอาหมดแล้วเอามาแล้วนี่ไงอย่างนี้กลัวบูด
ทำไมของไก่ไม่มีเหรอ
ไม่บูด
เราเด้อใครบอกว่าจะเลทเด้อ
เหลือพี่ไอซ์ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
พี่ไอซ์มายังพี่โตมาแล้ว
ไม่หมายถึงพี่นุ้ยอ่ะพี่นุ้ยอยู่ไหน
อยู่ข้างบน ใช่กับโซ่มาแล้ว พี่เตยไม่เจอเหรอ
โซ่ไปเอง
อ้าว
ถามไปก็ไม่ตอบถึงยัง
เหรอ
ถามไป
ก็ไบร์ทบอกเมื่อกี้อ่ะ
ไอ้เดินขึ้นไปแล้ว
เหรอ
ลงไว้เลยรัว
ไหนล่ะ
มาแล้ว
พี่แค่อยู่ไหน เอ้า ไม่เห็นรู้เลย
เอา
เอ้า โอเคประชุมก่อนดิ
ไม่หนูลองถามดูดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกัน